ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบอันทรงพลังที่ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และกำลังจะเข้าประจำการในประเทศไทยในปี 2026 นั่นก็คือ Mitsubishi F15J เวอร์ชันล่าสุดเครื่องบินขับไล่ที่มีความเร็ว ความคล่องแคล่วและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก Mitsubishi F15J เป็นเครื่องบินขับไล่ 2 เครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นจากแบบแปลนของ F-15 Eagle โดยสหรัฐอเมริกา ซึ่งต่อมา Mitsubishi Heavy Industry ของญี่ปุ่นได้รับสิทธิ์ในการผลิตภายใต้การร่วมมือด้านเทคโนโลยี เพื่อใช้งานในกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่น หรือ JASD แต่ในปี 2026 นี้ประเทศไทยได้เริ่มต้นโครงการปรับปรุงกองทัพอากาศครั้งใหญ่ โดยมีการสั่งซื้อเครื่อง F15J เวอร์ชันอัปเกรดขั้นสูงซึ่งจะกลายเป็นกระดูกสันหลังใหม่ของฝูงบินขับไล่ไทย ด้วยขีดความสามารถในการรบทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน รวมไปถึงการรบระยะไกลและระยะประชิดอย่างมีประสิทธิภาพ รูปลักษณ์ภายนอกของ F15J ยังคงไว้ซึ่งความคลาสสิกของ F15 ที่ดูดุดันและทรงพลังตัวเครื่องมีความยาวประมาณ 19.4 เมตร ปีกกว้าง 13 เมตร และสูงประมาณ 5.6 เมตร น้ำหนักเปล่าอยู่ที่ประมาณ 14,000 กิโลกรัม และน้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุดที่มากกว่า 30,000 กิโลกรัม เครื่องยนต์ที่ใช้ใน F15J เวอร์ชันไทยคือเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 PW229 รุ่นอัปเกรดให้แรงขับประมาณ 29,000 ปอนด์ต่อเครื่องยนต์ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดกว่าแมท 2.5 หรือมากกว่า 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งในความโดดเด่นของ F15J เวอร์ชัน 2026 คือระบบอาวุธที่หลากหลายและทันสมัย เครื่องสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศแบบ AIM 120 AMRAAM สำหรับการรบระยะไกล และ AIM 9X Sidewinder สำหรับการรบระยะใกล้นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดอากาศสู่พื้น ระเบิดนำวิถี GPS หรือเลเซอร์ และแม้กระทั่งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ประเทศไทยยังได้ติดตั้งระบบ AESA Radar รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผลิตโดยญี่ปุ่น ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน มีระยะทำการกว่า 150 กิโลเมตร และยังสามารถแทรกแซงคลื่นสัญญาณจากศัตรูได้ด้วย ห้องนักบินของ F15J ปี 2026 ถูกอัปเกรดให้ทันสมัยด้วยระบบ Glass Cockpit แบบเต็มรูปแบบแสดงผลผ่านหน้าจอสัมผัสและระบบ HUD Head Up Display แบบ 3 มิติทำให้นักบินสามารถมองเห็นข้อมูลสำคัญในขณะปฏิบัติภารกิจโดยไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย ระบบการสื่อสารแบบเข้ารหัสและการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับระบบควบคุมการบินภาคพื้นและหน่วยรบอื่นๆทำให้ F15J สามารถเป็นศูนย์กลางการบัญชาการในสนามรบทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการป้องกันตัว F15J มาพร้อมกับระบบเตือนภัยเรดาร์ ระบบปล่อยเป้าลวงแบบ chaff และ flare และระบบแจ้งเตือนการถูกล็อกเป้า Radar Warning Receiver ทำให้มีโอกาสรอดจากการโจมตีของขีปนาวุธศัตรูสูงมาก สำหรับประเทศไทยการเลือก F15J เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นหลักในอนาคต มีเหตุผลหลายประการทั้งในด้านขีดความสามารถในการรบ ความน่าเชื่อถือ และการบำรุงรักษาที่ยืดหยุ่นรวมถึงความสัมพันธ์ทางทหารกับประเทศญี่ปุ่นที่แน่นแฟ้นมากขึ้นในช่วงหลัง โดยในระยะแรกคาดว่าจะมีการจัดหา F15J เข้าประจำการในกองบินที่ 1 หรือกองบินที่ 7 และจะถูกนำไปใช้ในภารกิจคุ้มครองน่านฟ้า การสกัดกั้นเครื่องบินต้องสงสัย การลาดตระเวนทางอากาศ และในอนาคตอาจถูกใช้เป็นกำลังหลักในปฏิบัติการผสานกับกองกำลังภาคพื้นและเรือรบ ค่าใช้จ่ายต่อเครื่องของ F15J เวอร์ชัน 2026 อยู่ที่ประมาณ 100 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่องซึ่งเป็นราคาที่รวมระบบเรดาร์ อาวุธ และระบบสื่อสารครบชุดหากคิดเป็นเงินบาทจะอยู่ที่ประมาณ 3,600 ล้านบาทต่อเครื่อง แน่นอนว่าการลงทุนครั้งนี้ถือเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ แต่เมื่อพิจารณาจากเทคโนโลยี ความคงทนของโครงสร้าง อายุการใช้งานที่สามารถยืดได้ถึง 30 ปี และศักยภาพที่เทียบเท่ากับเครื่องบินรุ่นที่ 5 ในบางด้านก็ถือว่าคุ้มค่าในระยะยาว และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือประเทศไทยจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนจากญี่ปุ่น ทั้งในด้านการบำรุงรักษาและการอบรมนักบิน ซึ่งจะช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะทางยุทธวิธี F15J สามารถทำภารกิจได้หลากหลายทั้งการรบแบบ dogfight การคุ้มกันฝูงบิน การสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด CAS และการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ เป็นเครื่องบินที่ตอบโจทย์สำหรับสนามรบยุคใหม่ที่ต้องอาศัยความเร็ว ความแม่นยำ และการประสานงานระหว่างเหล่าทัพ เมื่อพูดถึงเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่อื่นในภูมิภาค เช่น JAS 39 ไกรเพนของไทย F16V หรือแม้แต่ Su-30 MK2 ของประเทศเพื่อนบ้านจะเห็นได้ว่า F15J มีขีดความสามารถเหนือกว่าในหลายมิติ โดยเฉพาะเรื่องพิสัยบิน ความเร็ว และน้ำหนักบรรทุกอาวุธ สำหรับการฝึกนักบินเครื่อง F15J ใช้ระบบจำลองสถานการณ์แบบ Full Mission Simulator ที่สามารถฝึกในสถานการณ์เสมือนจริงโดยไม่ต้องขึ้นบินจริง ลดต้นทุนและเพิ่มความปลอดภัย นอกจากนี้เครื่องบินรุ่นนี้ยังรองรับการอัปเกรดในอนาคต ทั้งด้านซอฟต์แวร์ระบบควบคุมการยิงและระบบอาวุธใหม่ๆ ซึ่งทำให้สามารถปรับตัวให้ทันกับเทคโนโลยีในอนาคตได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องบินใหม่ ในแง่ภาพลักษณ์และยุทธศาสตร์การมี F15J ในครอบครองจะทำให้กองทัพอากาศไทยมีความน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้น และสามารถเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็งกับทั้งญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา สรุปแล้ว Mitsubishi F15J เวอร์ชันปี 2026 คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดที่ประเทศไทยเคยมี ด้วยความสามารถที่หลากหลายระบบอาวุธครบครันเทคโนโลยีล้ำยุคและความน่าเชื่อถือระดับสากล อนาคตของกองทัพอากาศไทยจะเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ และ F15J จะเป็นหนึ่งในหัวหอกสำคัญที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี้ไปข้างหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ